มีอีกประเด็นหนึ่งที่
อืม
อยากย้อนมาพูดนิดนึงมันมีคำพูดใช่ไหมครับประเด็นเรื่องจอจานสอสลาเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ฟังคลิปกันมีประโยคนึงซึ่งผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่าติดตามอยู่พอสมควรเพราะว่ามันมีประโยคที่คุณจอจานอ่ะ
เออ อืม
คุณจรพูดคุยกับภรรยาของอธิบดีกรมการข้าว
เออ
ใช่ไหมครับผมแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็จะเป็นการคู่คุยเป็นลักษณะนี้ว่าคือแบบว่าเออทำให้มันจบๆดีกว่ามันต้องใช้ระยะเวลานานนั้นในการจะทำแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วผมก็พูดคุยกับพี่ซี่ก่อนเข้ารายการว่าเออมันมีประโยคอะไรที่แป่งๆแปลกๆอยู่พอสมควรนะเช่นคุณจอจานเนี่ยให้การยืนยันกับภรรยาอธิบดีกรมการข้าวที่พูดคุยด้วยก็คือว่าเขาเนี่ยก็ได้ไปพูดคุยกับสสลาแล้วแล้วก็อธิบายให้สสลาเนี่ยเข้าใจว่าแบบคุณขอเข้าไปตั้งสองกิโลอ่ะแล้วเขาจะเอาที่ไหนมาให้เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ทำผิดเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำผิดแล้วจะให้เขามาจ่ายขนาดนั้นนะเขาก็จ่ายไม่ไหวหรอกแล้วก็เป็นเสียงภรรยาที่บดีกรมข้าวพูดไม่ไหวจริงๆสำหรับผมที่ได้มีความรู้สึกก็คือว่าแม้กระทั่งจอจานน่ะที่กำลังพูดคุยโทรศัพท์อยู่ด้วยอ่ะจอจานก็รู้ว่าเขาไม่ผิดแล้วจอจานก็ยังบอกด้วยว่าจอจานน่ะได้ไปคุยกับสสลาแล้ว
อืม อืม อืม
ว่าเขาจะมาจ่ายได้ยังไงก็เขายืนยันว่าเขาไม่ผิด
อืม
นั่นแปลว่าสสลาก็ต้องรับรู้เรื่องว่าเขาน่ะไม่ผิด
เออ
มันมีประเด็นลักษณะแบบนี้ขึ้นมาด้วยอันนี้ข้อที่หนึ่ง
อืม
ข้อที่สองจากประโยคนี้ที่ทำให้รู้สึกได้ก็คือว่ามันเหมือนแบบการพูดอะไรลักษณะแบบนี้มันดูมีขั้นมีตอนนะมันดูแบบว่าถ้าอย่างนี้ต้องพูดแบบนี้ถ้าอย่างนั้นต้องพูดแบบนั้นอันนี้ผ่านการวิเคราะห์จากเสียงนะไม่รู้ใครเป็นคนพูดนะผมไม่รู้นะแต่การวิเคราะห์เสียงมันออกมาลักษณะแบบนั้นแล้วมันก็เลยทำให้คิดต่อว่าอ้าวแล้วถ้าคนที่สสลาไปทำแบบนี้แล้วเขามีมูลความผิดอยู่บ้างอ่ะอีกเท่าไหร่
อืม อืมอืมอืม อีกกี่เคส
อีกกี่เคสเพราะผมชอบใช่ไหมที่ที่เราพูดประเด็นในวันอาทิตย์อะที่คุณพูดกันแล้วคุณพูดประโยคนึงซึ่งผมก็ไม่เคยคิดนะมาก่อนว่าสำหรับคุณคุณมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องรอเกิดอะอยู่ที่ว่าจะมีใครทำให้มันเกิดขึ้นมาเท่านั้นเองอะ
อืม ใช่
แล้วในครั้งนี้ก็เป็นประเด็นของภรรยาและก็ตัวอธิบดีกรมการข้าว
อืม
ที่เขาติดตาม
ดำเนินการอะ
ดำเนินการอย่างใกล้ชิดอะมาตั้งแต่ขั้นต้นๆแล้วจริงๆเรื่อง
อืม แล้วก็แล้วก็รัดกุมมากด้วยนะ
และก็รัดกุมจริงๆเรื่องมันเกิดมาก่อนพฤศจิกายนหกหกแล้วด้วยซ้ำมันเกิดมาก่อนหน้านี้แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่ตัวทนายเล่าให้ฟังเพราะว่าทนายเล่าให้ฟังว่าทุกๆครั้งที่เกิดประเด็นนี้ตัวอธิบดีกรมการข้าวเนี่ยได้เข้าไปชี้แจงกับทางกระทรวงเกษตรทุกรอบเลยนะแล้วก็จนพ้นผิดและอธิบายให้ฟังว่ามันมีประเด็นเรื่องแบบเอ๊ะมันมีการทุจริตประเด็นเรื่องเมล็ดพันธุ์ใช่หรือไม่มันมีการทุจริตประเด็นเรื่องการซื้ออุปกรณ์ทางการเกษตรใช่หรือไม่แล้วก็ไปคุยกับทางกระทรวงเกษตรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สรุปมาเลยว่าโครงการทุกอย่างก็ทำตามมติของครม.
อืม อืม ใช่ อืม
ในแง่ของแบบไร่ละอะไรต่างๆนานาเท่าไหร่ก็ว่าไป
อืม
พอมารอบที่สองไอ้ประมาณเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็มีการยื่นอีกแต่ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ยื่นโดยคนเดิมและครั้งนี้ยื่นโดยสสลาโดยตรงเลย
อืม อาอืม
ที่มีการยื่นไป แล้วก็เข้าไปชี้แจงเสร็จเรียบร้อยหลังจากชี้แจงเสร็จเรียบร้อยผลก็กำหนดเหมือนเดิม ว่าไม่พบมูลฟ้องไม่พบมูลเหตุเนื่องจากว่าคำยื่นฟ้องอ่ะแทบไม่ได้ต่างอะไรจากยื่นฟ้องครั้งแรกที่หลุดไปแล้วเลย
โอ้
แทบจะเป็นอันเดียวกันเลยแล้วก็หลุดไปอีกนั่นแปลว่าตัวอธิบดีกรมการข้าวเนี่ยผ่านการหลุดจากกระทรวงเกษตรอะมาแล้วสองครั้งนะ
อันนี้แสดงให้เห็นถึงความแบบเออมึงก็เอาง่ายเนอะ
แต่ว่าจริงๆแล้วประเด็นนี้ประเด็นหลักมันคือว่าความกลัวสิ่งที่เราได้ยินการมาใช้ขู่ก็คือว่ากว่าผลมันจะสรุปว่าคุณไม่ผิดอะเรื่องคุณก็เสียหายไปถึงไหนแล้ว
อืม เออใช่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 
จบตรงนี้ไม่ดีกว่าเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วมันมีคำพูดที่ตลกมากเลยนะเหมือนอารมณ์แบบจากจอจานอะที่บอกว่าจ่ายๆไปเถอะจบๆไปเถอะจะได้เป็นพวกเป็นพ้องกัน
อืม
เป็นพี่เป็นน้องกัน
<gasps> โอ
แล้วผมก็แบบอ๋อคนเรามันหาพวกพ้องกันโดยวิธีนี้เหรอวะ
้